เอาฮะสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ อยู่กับผมนะฮะดาฟแฟมิลี่ตอนนี้อยู่กับหน้าจอเดสก์ท็อปกะโหลกกะลาปลากระป๋องนะฮะซึ่งตอนนี้เราจะมาเอ่อใช้เมาส์กันบ้างนะฮะก็คือที่พูดเร็วขนาดนี้คืออัดไปสามรอบแล้วแม่งก็เด้งสามรอบนะ อันนี้ก็คือรอบที่สี่นะครับเฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะฮะ ไม่ต้องแป๊บละไปไกลๆอันนี้ด่าเพื่อนนะฮะโอเคก็เรามาจะลองอันนี้ฮะ มันคือ เอ่อเมาส์ซึ่งผมจะมารีวิวมันว่ามันเล่นได้ขนาดไหนโอเค เกมที่เราเล่นก็มีเกมเดียวนะเพราะว่าเกมพวกนี้เล่นไปแล้วแม่งชักช้าขี้เกียจแล้ว อัดไปสามรอบตายสามรอบ โอเคนะฮะก็อะไรประมาณนี้นะครับก็ การนะคะเกมนี้ก็โหลดตาม Store นะฮะพิมพ์ว่า Six of Titan นะฮะก็เรามาเล่นแบบ เอ่อเดี๋ยวแป๊บหนึ่ง โอเคฮะก็เล่นแบบ ปกติเลย ก็คือคนที่มือไวฮะจะเล่นเกมนี้ได้ดีแต่ว่าผมมือไม่ไวไงแต่ว่ากับเมาส์นี่แม่งก็ ใช้เอ้ย แป๊บนึงสายพันกันตรงที่วางเมาส์แป๊บนึง โอเค โอเค ก็คือเป็นคนที่มือไวเกี่ยวกับ การจับเมาส์นะคือเล่นเกม เอฟ พี เอส เนี่ย คือแม่งมือไวจน ก็ยังไม่เซียนนะ แต่ก็คือมือไวเอาง่ายๆ อืมโหดโหดโหด เอาตายตอนไหนวะ เอายังไงพี่ตายซะ เดี๋ยวเราจะเดินไปหาเขานะฮะ <laughs> ตุ๋ยจากด้านหลังนี่แหละพฤติกรรมของกะหรี่ป๊อป โอเค เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลืมฆ่ามันเอ้าชิปหาย ก็คือเล่นกะโหลกเลยฮะ อ่ะเดี๋ยวจะลองใช้มือให้ดูนะฮะ คือใช้มือก็กะโหลกอย่างนี้แหละฮะก็ไม่รู้นะใช้อะไรเก่งกว่ากันก็ตัดสินให้ด้วยแล้วกัน ก็ตัวเอเป็นตัวที่มือไวเหรอมืออ้าวเงี้ยก็อะไรประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวเราไปเล่นอันอื่นบ้าง อ่าอย่างเช่น เอานี้ดีกว่า ชิปหายแล้วเข้าผิดอัน โอเคมาเลย ไม่นะผมไม่อยากเล่นนี้เลยเอาจริงๆ Runaway นี่แหละของชอบ อืมอันนี้เป็นเกมฟรีแล้วเลยมีโฆษณาก็โอเคพอเข้าใจ กระโดด วิ่ง ยิง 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 อือหือพลาดเลย พลาดเลย เอายังไง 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 โอเคฮะ เหลือตัวเดียวแล้วสบายแล้วผม โอ้ย เอาใหม่ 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 มา เมื่อกี้วืดนิดนึง ตาข่ายนี่เอาไปทำอะไรวะ ไปจับมั้ง อันนี้กะโหลก เย่ นี่กะโหลกเว้ย กะโหลกกะลาปากกะปอง กะโหลกกะลาปากกะปอง <laughs> แน่จริงก็ตามมาสิครับ มา <laughs> ก็ให้มันเอาไปเลยนะฮะ เราไม่กลัว เอาไปสักตัวก็ยังได้นะครับ อืมชิปหายละ เอาใหม่ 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 อยากรู้ว่าสลิงทำอะไร อืม ได้ยินเสียงใช่ไหมฮะ หูนี่หวั่นเลย โอเคฮะ เดี๋ยว วิธีต่อก็เดี๋ยวไปดูกันเลย เดี๋ยวเล่นสกา กระโดด อย่าฟบฟบคือเมื่อกี้เสียงระเบิดมาจากน้องนะฮะ มันเป่าลูกโป่ง อะไรอะอ่ะไปสองตัว เอาไปตัวเดียวนี่หว่า <laughs> เราก็ไม่ว่าเราอยากให้นายเอาไปด้วยซ้ำแหละ เหลือตัวเดียวเฮ้ยเหลือตัวเดียวเฮ้ยนั่นแหละ นั่นแหละ ชีวิตนักผจญภัย เขาอยู่ท่ามกลางฝูงไททัน ตัวคนเดียว ชิบหายแล้วลืม <laughs> หัวเราะอะไร งั้นเดี๋ยวไปดูวิธีกันต่อเลย อ่ะสำหรับวิธีต่อนะฮะหนึ่ง แป๊บหนึ่ง แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งนะฮะ ขอทำให้เครื่องมันแบบ นั่นว่าละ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 ไม่เอาไม่กดเอง อ่าวิดีโอพวกนี้ยังไม่ได้อัพนะฮะ เดี๋ยวเดี๋ยวอัพให้นะฮะ คลิปคลิปนี้ด้วยแหละ โอเค ก็เดี๋ยวเข้ากล้องก่อน ที่ดีดดดดทอเรเตฮานิมด โอเค คือเดี๋ยวเอาแนวนี้นะ โอเค อ่าอย่างแรกที่ต้องเตรียมนะครับ เมาส์ แป๊บนึง ถอดเมาส์ออก โอ ที จี เอ้ย โอ ที จี อยู่นี่นี่หว่า แป๊บนึง นี่นะครับสาย โอ ที จี ก็หัวเสียบจะเป็นแบบนี้นะ เอาไว้เสียบเมาส์ ยู เอส บี นะ ก็เมาส์ต้องเป็นเมาส์ ยู เอส บี ด้วย ขั้นแรกนะครับ ให้นำ เมาส์ ยู เอส บี เนี่ยมาเสียบกันอย่างนี้นะฮะ โอเค เมื่อเสียบเสร็จแล้วเห็นสายนี้ใช่ไหมฮะ มันจะเป็นของ โอ ที จี นะฮะ โอเค เดี๋ยวเอาออกก่อน ก็ให้นำสายของ โอ ที จี ตัวเนี้ย เออ มาเสียบเข้ากับโทรศัพท์ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ เสียบไม่เข้าอ่ะ โอเคเข้าละ หลังจากนั้นเราก็รอสักพักแล้วก็กดได้เลยนะฮะ อันที่จริงคือไม่ต้องรอหรอก คือแม่งก็ขึ้นเลยแหละ อาจจะดูนะ เสียบปุ๊บ ขยับปั๊บ โอเค ก็ อืม ก็มีอะไรรีวิวอีกไหมเนี่ย เฮ้ย ก็ไม่มีแล้วนะฮะ ก็มีอย่างหนึ่งก็สำหรับพวกโซเชียลนะฮะ ก็สามารถเล่นได้นะ โอเค เดี๋ยวจะลองเข้า Google ดู โอเค ก็เป็นอะไรที่ใช้ได้เลยนะ เหมือนกับเราเล่น Super Ultimate เอ่อ คอม อ่า โทรศัพท์บนคอมนะฮะ แบบว่าโปรแกรมที่มันแบบดีสุดๆอะ เออ <laughs> ก็รอแป๊บหนึ่งนะฮะ โอเค เราจะลองค้นหา เอ่อ เว็บดูการ์ตูนที่ผมโปรดปรานนะฮะ อืม A F โอ้ย อย่างนี้พิมพ์เองเลยดีกว่า A M I แล้วก็ A M Anime I dot com ไม่รู้นะถูกหรือเปล่า เอาง่ายๆ เขียนว่า anime i dot com นะฮะ ก็คือ คือเล่นแต่ในคอมไง เออ เปิดมาแม่งก็อยู่ละ พิมพ์โปเกมอนตอนที่หนึ่งแม่งก็ขึ้นละ คือถ้ามันช้าอย่างนี้คือไม่เจอใช่ไหม ก็โอเคนะ เดี๋ยวมารีวิว part หน้านะสำหรับเว็บ ก็นี่ฮะ อืม ค้างแล้วชิปหาย โอเคบ๊ายบาย แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะ เดี๋ยวคลิปหน้าคงลงคลิปแล้วแหละ ก็จะลงคลิปยาวๆนะ เพราะตอนนี้อัดไว้เยอะมากเลย